สวัสดีครับ ผมก๋วยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในเทศกาล วันหยุดสงกรานต์ซึ่งเป็นการปีใหม่ไทย หวังว่าทุกท่านคงจะเที่ยวสนุกสนานนะครับ แล้วก็ หลังจากวันหยุดแล้วก็กลับมาทำมาหากินกันใหม่นะครับ หวังว่าทุกคนคงทำงานร่ำรวยนะครับ และสุขภาพที่แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง จะมาโชว์ท่านด้วยพระที่ไม่ใช่เป็นทองคำเป็นครั้งแรกที่ผมมาโชว์นะครับ เพราะทุกครั้งผมจะเป็นพระทองคำทั้งหมด แต่จริงๆผมมีที่ไม่ใช่ทองคำก็เยอะนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ารายการ โชว์พระนี้ ผมก็จะขอให้ท่านชม ในเว็บในเว็บไซต์ก่อนนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นเว็บไซต์ของศูนย์พระรัชดานะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ถือเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยที่สุดในวงการพระเครื่อง แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในวงการพระเครื่องนะครับ แล้วก็มีพระหลากหลายที่สุด แล้วก็เป็นทันสมัยที่สุดนะครับ คือเราเข้ามาในเว็บไซต์นี้เสร็จแล้วเราต้องการชมพระอะไร เราก็มาหานะครับ ในรายละเอียดนี้จะมีนะครับ เราต้องการพระอะไรเรากดเข้าไปก็จะขึ้นมา แล้วก็เราก็สามารถดูได้จากในนี้นะครับ ในนี้มีทั้งประวัติกับหลวงพ่อหรืออะไรที่ผ่านมามากมายกับข่าวสารนะครับ ท่านเข้ามาชมในนี้เสร็จแล้ว ผมจะให้ท่านดูนะครับว่าปัจจุบันมีคนเข้ามาชมเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นวันหยุดคนดูก็เลยไม่มากนะครับ มีห้าร้อยสี่สิบหกท่าน นะครับ วันนี้ ยังไม่เที่ยงคืนมีสามร้อยสามสิบหกท่านนะครับ แต่ยอดรวมที่ดูแล้วทั้งหมดเวลานี้นะครับ ยอดรวม ที่เข้ามาชมในเว็บไซต์นี้มี เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด ท่านนะครับ ก็คือยอดรวมที่เข้ามาชมนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด ท่านนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ดูก็เสียดายนะครับ พระทุกอย่างที่ไม่มีในท้องตลาดเราจะหาได้จากในนี้นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งประวัติมีทั้งทุกๆอย่างนะครับ ที่ในวงการพระที่ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านเข้ามาชมในเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ศูนย์พระรัชดานะครับ แล้วก็ถือโอกาส คุยหน่อยนะครับ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีงานประกวดนะครับ ที่ศูนย์ราชการ ที่ไปรษณีย์นะครับ ห้องสแตมทองนะครับ เป็นงานประกวดของพระสงฆ์สมาคมส่งพระแท้เมืองสยามนะครับ แล้วรายการนี้นอกจากว่าเป็นประกวดแบบมีมาตรฐานแล้ว รายการนี้ยังมีพระทองคำที่เข้าไปโชว์นะครับเฉพาะพระทองคำอย่างเดียวราคามูลค่าประมาณ สองพัน ล้านบาทนะครับ เรียกว่าพระเก่าแก่ตั้งแต่พันกว่าปีลงมาทั้งหมดนะครับ พระทองคำทั้งล้วนๆนะครับ มูลค่า สองพัน ล้านนะครับ ถ้าท่านไม่มาชม ก็ท่านก็เสียดายนะครับ เพราะเท่าที่ฟังมาข่าวสารมาถึงตอนนี้ก็คือหลังจากมีการโพสต์ออกมา แล้ว ต่างชาติก็เข้ามาดูเยอะพอสมควรจะเข้ามาชมพระเครื่อง สองพัน ล้านนะครับ พระทองคำ เพราะฉะนั้นก็ ช่วยบอกท่าน แฟนพระเครื่องอีกทีว่าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ที่ศูนย์ราชการ ไปรษณีย์นะครับ ห้องสแตมทองมีการประกวดพระนะครับ ของสมาคมพระเครื่อง พระ แท้เมืองสยามนะครับสองพระแท้เมืองสยามนะครับ แล้วก็ชมรายการพระทองคำ สองพัน ล้านนะครับ จากนี้ก็จะอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยพระสมเด็จสี่องค์นะครับ สี่องค์นี้ไม่ใช่ที่สวยที่สุด แต่เป็นของเจ้าของเก่าที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในวงการพระเครื่อง ถ้าเอ่ยชื่อคนนี้แล้วไม่มีคนไหนที่ไม่ยอมรับเขานะครับ ก็คือคุณอุดมกังวานสราพร หรือเฮียดมเสาชิงช้า ซึ่งเป็นเพื่อนกับผมมา สี่สิบ กว่าปีนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้วายชนนะครับ ผมจะโชว์ท่านด้วยพิมพ์ใหญ่นะครับ สององค์ แล้วก็เก็บบัวตุมสององค์ ซึ่งต้องยอมรับว่า สวยแชมป์นะครับ องค์แรกที่จะโชว์ท่านนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองแต่ลอกลักแล้ว นะครับ ก็ เราก็เข้ามาชมนะครับ นี่คือองค์แรกนะครับ นี่สีองค์นี้ที่ผมมาโชว์ท่านนี้ล้วนแล้วแต่คนเป็นของคุณอุดมนะครับ หรือเฮียดมเสาชิงช้านะครับ นี่พิมพ์แรกก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขยายรูปให้ใหญ่หน่อยได้ไหม นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองดูง่ายนะครับ แล้วก็สวยแชมป์นะครับ นี่เป็นพระของคุณอุดมนะครับ ก็คือเฮียดมเสาชิงช้านะครับ นี่พิมพ์แรกนะครับ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ลงรักปิดทองก่อนก่อนนะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า องค์นี้จะอ่อนรักนิดหน่อยนะครับ ท่านที่หาพระสมเด็จ ท่านเฉพาะบอกว่าองค์นี้ของใครท่านก็ชนะไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยองค์ที่สองนะครับ นั่นคือองค์แรกนะครับ ลงรักดำนะครับ องค์ที่สอง นะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันแต่องค์ลงรักสีแดงนะครับ ชาติ รักรักสีแดง นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่ง ก็เป็นสวยแชมป์เลยครับก็คือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมเชื่อว่าจะหาองค์สวยกว่านี้ก็คงหายากนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านเป็นคนชอบสมเด็จจริงคุณจะต้องไม่พลาดสีองค์นี้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับนี่คือเซียนเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นปูชนียบุคคลของวงการพระเครื่องเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนะครับ แต่เห็นความโสโครกของสมาคมนี้ที่ทำมาแกถึงตบโต๊ะลาออกนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมแต่ว่าสวยองค์นี้ไม่ได้ลงรักนะครับจะเห็นเนื้อชัดเจน นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไม่มีพระทองคำมาโชว์นะครับเพราะว่าอยากให้ท่านรู้ว่าผมนี่เล่นทุกอย่างนะครับแต่ว่าผมหนักไปทางพระทองคำคุณผมเก็บพระทองคำตั้งแต่ทองคำบาทละ เจ็ดพัน บาทจนลงนี้ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าคุณคิดดูว่าคุณควรจะเก็บพระอะไรนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็น พิมพ์ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับพิมพ์แรกคือพิมพ์แขนอ่อนนะครับ นี่พิมพ์แรกเป็นพิมพ์แขนอ่อนนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ องค์ดำเป็นผู้สร้างนะครับ นะครับเป็นพิมพ์แขนอ่อนนะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับไม่ใช่ สมาคมกำมะลอที่ไปเอาพระเก๊ที่เผาใหม่ที่เชียงใหม่ลงมานะครับแล้วมาหลอกขายตัวมันยังถูกหลอกนะครับ นี่คือพิมพ์แขนอ่อนนะครับ ส่วนองค์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมมีหลายองค์แต่ว่าไม่ได้โชว์ท่านทั้งหมดนะเอาแค่อย่างละองค์ สององค์ให้ท่านชมก็พอนะเพราะมีเยอะนะครับ ส่วนองค์ที่สองนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ อายุสี่ร้อยกว่าถึงห้าร้อยปีนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ท่านอีกองค์หนึ่งนะครับเป็น สนิมแดงนะครับพระร่วงรางปืนนะครับ องค์นี้เคยชนะประกวดที่หนึ่งมาหลายหลายงานนะครับ แล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นมีใครที่องค์สวยกว่านี้นะครับ องค์นี้ผมไล่ได้จากเจ้าของเก่าคือลังจอมพลนะครับ เพราะนั้นแต่ชื่ออย่าให้เอ่ยนะครับ เป็นพระจอมพลนะครับ ถึงสวยขนาดนี้นะครับเอาละ เป็น ปืนพระร่วงลังปืนนะครับ สนิมแดงนะครับ องค์นี้ที่หนึ่งมาหลายงานนะครับ ยังไม่เคยเห็นมีใครสวยกว่านี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ลังปืนนะครับ พระร่วงลังปืนเนี่ยนะครับเป็นองค์สวยแชมป์ ที่หนึ่งหลายงานนะครับ หลังนี้พอดีผมไม่ได้แกะตลับออกนะครับก็เก็บมานานนะครับ อยู่ที่ผมเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ก็น้อยครั้งที่ผมหยิบมาโชว์นะครับ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับก็จะเป็น ปู่ทวดพระกิ่งเฉลิมพลนะครับ พระกิ่งเฉลิมพลปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ วางได้ไหม เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พระกิ่งเฉลิมพลนะครับปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ พระมีน้อยนะครับพระน้อยนะครับ ผมมีทั้งทองคำทั้งนวะนะครับนี่เนื้อนวะนะครับ หลัง พระกิ่งเฉลิมพลนะครับปีสองห้าศูนย์ห้า แล้วองค์ต่อไปนะครับ ซึ่ง คนฟัง มักจะได้ยินก็คือ ข้างหลังมีตอกฉอฉิงกับก้นลายเซ็นของพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับ นี่ฮะนี่คน องค์นี้มีเจ็ดฉอเจ็ดลายเซ็นนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับปีศูนย์ห้า เนี่ย ครั้งนี้ผมออกมาโชว์เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหน้าเสร็จข้างหน้าจะมีฉอฉิงอยู่สามตัวนะครับ แล้วข้างหลังสี่กับก็ลายเซ็นอีกเจ็ดนะครับนี่คือเจ็ดฉอฉิงเจ็ดลายเซ็นพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับ ปีเตารีดใหญ่ เอ ศูนย์ห้า นะครับ เราให้ดูข้างหลังลายเซ็น นะครับ นี่คือกิ่ง นี่คือ ลายเซ็นพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรนะครับเจ็ดลายเซ็นแล้วก็เจ็ดช้อชิง นะครับ เท่าที่ผมเห็นมานะครับที่เขามาเช็คพระผมเจอเช็คมาไม่ต่ำจากห้าสิบองค์ไม่มีองค์ไหนแท้นะครับ เพราะฉอฉิงของเขาจะเป็นฟันปลาไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ เอาละองค์ต่อไปก็จะเป็น เนื้อนวะเตารีดเฉยๆเลยที่ไม่มีตอกโค้ดแล้วก็ไม่ได้มีตอกอะไรก็คือเหมือนทั่วไปนะครับ ก็คือไม่ใช่ของ กรรมการนะครับก็คือเป็นของทั่วไปที่แจกทั่วไปนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ เตารีดใหญ่ เอ นะครับ ข้างหลังก็จะเรียบๆไม่มีลายเซ็นอะไรนะครับส่วนองค์ต่อไปนะครับ ส่วนองค์ต่อไปนี้ ก็จะค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่ามีน้อยมีสร้างน้อยมากนะครับ เป็นเตารีด เอ แต่ว่าเป็นพิมพ์ตัดชิดนะครับคือไม่มีขอบนะครับ เตารีดใหญ่ เอ นะครับแต่พิมพ์ตัดชิด พิมพ์ตัดชิดไม่มีปีกนะครับมีพิมพ์ เอ ตัดชิด คือไม่มีปีกเบิกอะไรที่ออกมานะครับก็คือเหลือแต่องค์พระเท่านั้นนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์ตัดชิดนะครับ ปีศูนย์ห้าเช่นเดียวกันต่อไปก็จะเป็น เบตงนะครับ เบตง เบตงหนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยห้า นะครับเนื้อนวะนะครับ เบตงหนึ่งนะครับเนื้อนวะ เบตงหนึ่งนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ พระองค์เจ้า ไม่ใช่ฮะองค์นี้คือ อดีตประธานศาลฎีกาสร้างนะครับคุณท่านสวัสดิ์โชติพานิชเป็นผู้สร้างนะครับปีสองห้าศูนย์ห้า นะครับ เบตงหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาดู หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน บางคลานนะครับ นี่คือพิมพ์ขี้ตาเอ่อพิมพ์พิมพ์นิยมนะครับ สวยสวยสวยทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ถอดกรอบออกมานะครับนี่คือหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นั่นคือองค์แรกนะครับส่วนนี้ก็องค์ที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับเพราะผมคนหนึ่งผมภาพไม่สวยผมไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมให้ท่านชมนิยมสามองค์นะครับขี้ตาหนึ่งองค์นะครับ องค์ที่สาม องค์ที่สามนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์ลงที่สามต่อไปก็จะเป็น ขี้ตาสามชายนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เสร็จแล้วองค์ต่อไปนี่นะฮะจะเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับ ดูข้างหลัง จอบใหญ่นะครับหลังจากดูท่านชมจอบใหญ่เสร็จเราจะชมจอบเล็กนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินบางคารพิมพ์จอบเล็กนะครับ ทีนี้ดูหลังด้วยนะ นะครับนี่คือจอบเล็กนะครับ แล้วองค์สุดท้ายก็เป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็กเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับองค์องค์สุดท้ายนี้ก็จะเป็นจอบเล็กเหมือนกันนะครับ แต่ของผมโดยมากจะเป็นพระสวยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราถือว่าสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนแล้วตัวผมเองก็ ไม่ได้ออกไปไหนเพราะอายุเยอะแล้วก็เอา บางคนก็คงจะเหมือนผมไม่ไปไหนก็เลย เรามาไลฟ์กันนิดหน่อยเพื่อให้ชมพระนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะมี เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็แฟนๆพระเครื่องอย่าลืมนะครับ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะครับ ที่ศูนย์ราชการ ไปรษณีย์นะครับห้องสแตมทองนะครับงานประกวดพระเครื่องของ สมาคม ส่งพระแท้เมืองสยามนะครับ จะมีการประกวดพระและก็มีการโชว์พระทองคำ สองพัน ล้านนะครับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว นะครับในประวัติศาสตร์นะครับ พระตั้งแต่พระองค์ละสามกิโลลงมาถึงองค์เล็กนะครับ มูลค่า สองพัน ล้านบาทนะครับขอเชิญทุกท่านไปร่วมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ